จะบอกว่ายอด Facebook อ่ะ อย่างเช่นคลิปเรียวหรือว่า รายได้จากเนื้อหาเนี่ยที่โชว์อยู่น่ะณตอนเนี้ย มันยังไม่ใช่ยอดจริง <coughs> คือเราเปิดไปอ่ะอย่างคลิปเรียวอ่ะเรามีอยู่สองเพจก็ได้เพจละประมาณ <coughs> พันดอลลาร์เนาะ ก็ เราก็ยังไม่ดีใจสักทีเดียวนะเพราะว่า เราเพิ่งทำได้แค่วันนี้วันที่สิบสองเองนะอืมอยากทำได้แค่ครึ่งเดือนเองอะแสดงว่ายอดที่ตรงนั้นน่ะ เขาจะต้องถ้าเราถ้าเราแบบขี้เกียจอะเราไม่ทำไม่ขยันทำต่อเนื่องอะ ยอดตรงนั้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆเขาคิดทุกยี่สิบแปดวัน ก็คือยอดตรงนั้นอะมันยังไม่ใช่ยอดจริง จนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบแปดเขาตัดยอดถึงวันที่ยี่สิบแปดอันนั้นอะคือยอดที่เราจะต้องได้แน่นอน แต่ยอด อ่าณตอนนี้เราเห็นยอดของเราอะประมาณพันดอลลาร์เราก็เราก็ยังไม่ดีใจสักทีเดียวนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ขยันหรือว่ายังยังเราไม่มีคลิปปังอะ ยอดมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีคลิปปังอะยอดตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือเขาจะตัดยอดออกไปทุกวันนะ ของเดือนที่แล้วออกไปทุกวันทุกวัน จนครบแบบยี่สิบแปดวันอะจนแบบว่า จนถึงวันที่ อ่าหนึ่งถึงยี่สิบแปดอะนั่นแหละคือคือถึงยอดถึงจะเป็นยอดที่เราได้รับแท้จริงเพราะฉะนั้นดูวันนี้ก็ยังแบบอุ่นใจไม่ได้ อย่างเราเนี่ยเราเห็นยอดของเราที่ปรากฏอยู่อะพันดอลลาร์เนี่ย เราเราคำนวณคร่าวๆว่าเราทำมาประมาณสองสัปดาห์เราคิดว่าได้ประมาณสัปดาห์ต่อเพจนะก็สัปดาห์ละสองร้อยถึงสามร้อยดอลลาร์เราคิดว่าณตอนเนี้ย ไอ้ยอดตรงนั้นน่ะพันดอลลาร์เนี่ยมันยังไม่ใช่เราคิดว่าตอนนี้ที่เราทำได้เนี่ยน่าจะประมาณห้าร้อยดอลลาร์ ครึ่งเดือนเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องขยันทำอีกครึ่งเดือนให้ได้ ถ้าเราถ้าเราถ้าเราหยุดทำเราขี้เกียจน่ะไม่ทำเพิ่มอย่างเงี้ย ไอ้ยอดแบบตรงเนี้ยไอ้พันดอลลาร์เนี่ยที่อยู่ที่คาอยู่เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะตัดยอดของเดือนที่แล้วอ่ะที่เขาจ่ายเงินเราแล้วอ่ะตัดออกไปเรื่อยๆนึกภาพออกไหมเดือนที่แล้วที่ที่เพราะว่าเขารวมยี่สิบแปดวันหนึ่งนี่คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมไอ้วันที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองวันนี้คือวันที่สิบสองคือเขารวมแค่สิบสองวันเขาก็ต้องไปรวมกับเดือนที่แล้วจนครบยี่สิบแปดวัน เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะต้องตัดไล่ตัดไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันแหละยอดตรงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องพยายามทำคลิป เพื่อไปเสริมยอดเรื่อยๆไอ้ยอดที่โชว์โชว์ตรงเนี้ยที่แบบแต่ละคนเอามาโชว์โชว์กันเนี่ย มันยังไม่ใช่ยอดที่แท้จริงเพราะว่ามันยังเพิ่งถึงแค่วันที่สิบสองเอง เนี่ยมันถึงวันที่สิบสองใช่ไหมยอดที่ตรงเนี้ย เออแต่ถ้าเป็นยอดที่แบบว่า เขาบอกว่าชำระถัดไปอ่ะที่จะชำระปลายเดือนนี้อันนั้นน่ะยอดจริงแต่ถ้าเป็นยอดที่แบบว่าล่าสุดอ่ะคลิปเรียวอ่ะล่าสุดอ่ะ ถึงวันเนี้ยมันยังไม่ใช่ยอดจริงอืมนอกจากว่าพอถึงวันที่ยี่สิบแปดปุ๊บอันนั้นยอดจริงแล้วก็พอถึงปลายเดือนเนี่ย อ่าเขาสรุปยอดใหม่ทีประมวลผลน่ะ อันนั้นน่ะคือยอดจริง คือตรงประมวลผลอันนั้นคือยอดจริง แต่ถ้าแบบแค่แบบสรุปยอดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะวันถึงวันที่สิบสองเนี่ย อันนั้นก็คือเรายังต้องเหลืออีกครึ่งทางนะ ณตอนนี้ยังต้องเหลืออีกครึ่งครึ่งเดือนอ่ะ เราจะยังต้องขยัน บางทีเราก็แบบถ้าถ้ามันถ้ามันถึงวันที่ยี่สิบแปดแล้วอะเราก็รู้สึกโอเค ยอดประมาณนี้เราพอสมมติว่าณ เขาอ่าเขาโชว์ยอดถึงวันที่แปดสมมติว่าวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบแปดเนาะ แล้วก็อ๋อโอเค ยอดตรงนี้เราพอใจแล้ววันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยเราอาจจะแบบพักเหนื่อยได้อะไรเงี้ยอืมอาจจะแบบ อาจจะทำคลิปน้อยลง แต่ถ้าแบบเนี่ยมาถึงวันที่มันนี่มันวันยังแค่วันที่สิบสองเอง คือ คือเราก็เลยคิดว่ามันยังครึ่งเดือนเองอะ่ะ ก็คือให้พยายามเร่งขยันทำคลิปเพื่อไปเพิ่มยอดเนาะจะได้เกินร้อยดอลลาร์สามารถรับโอนได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ถ้าตราบใดที่มันยังแค่ครึ่งเดือนยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ก็คือยังอุ่นใจไม่ได้ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ให้ยอดมันเกินร้อยดอลลาร์เพื่อจะได้รับโอน คือ จะจะมั่นใจว่ายอดนี้เราได้แน่ๆก็คือวันที่ยี่สิบแปดอ่ะ เขาเขาคำนวณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปด นั่นแหละเป็นยอดที่เราจะต้องได้แน่นอนของเดือนเดือนนี้ที่จะไปชำระในเดือนถัดไป